สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับกี้คือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้านะครับมื้อนี้ก็ใกล้สิปีใหม่แล้วนี่ก็มาตึกแหนะครับ กับพ่อตานะครับอยู่แถว เขตชานเมืองขอนแก่นนะครับนี่นะครับ ตาเพิ่นก็สร้างแหนะครับ ตาที่รู้จักกันนะครับ นี่ครับ ตึกลงไปกะ ก็พอได้อยู่เดะครับ แต่เพิ่นก็บอกเลยว่าปลาเนี่ยโคตรหลายครับปลาสระเนี่ยโคตรหลาย แต่ก็แบบว่าผมก็บ่ได้เปลี่ยนชุดมานะครับ <laughs> ก็เลย ต้องบอกเลยว่าตาก็เลยว่าบ่อยากให้ลงน้ำนะครับ นี่ก็ได้อยู่ครับนี่ นี่เป็นปลาขาวครับ ได้ขึ้นมาสองตัว นะครับ ว่าก็สิเฮ็ดเมนูก้อย นี่ก็สิเป็นปลานิลครับ พี่น้อง ปลานิลก็มีแต่ตัวไซส์ประมาณสี่นิ้วนะครับนี่ พอได้ปิ้งครับ นี่ครับ หว่านครับโอ้เราก็หว่านแหสุดยอดครับหว่านซ้ายนำครับ แหเนี่ยแตกดีขนาดครับ แต่ปลาเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นยามหนาวนะครับ นี่ครับ ก็สิได้มาประมาณนี้แหละครับ ก็ช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้อัปเดตช่องนะครับบ่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ เบิ่งครับ ปลาก็มีแต่ตัวงามนะครับเบิ่งพี่น้องมีแต่ไซส์แบบ พอดีครับสองสามนิ้ว นี่ครับเมนูเฮามื้อนี้ทั้งต้ม และก็ลาบแล้วก็ปิ้งนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับขอบคุณครับ